สวัสดีครับในโลกของเราพัฒนาการของสังคมมนุษย์พัฒนาขึ้นมาตามลำดับนะครับจากเผ่าเล็กมาเป็นเผ่าใหญ่มาเป็นเมืองมาเป็นอาณาจักรในสมัยก่อนก็มีการรบรากันเป็นประจำก็เพื่อชิงอำนาจรวบรวมผู้คนเป็นวิถีของอำนาจในสมัยก่อนนะครับถ้าตีเมืองได้ก็ดีใจฉลองแล้วก็บันทึกในพงศาวดารนะครับพอแพ้เสียเมืองไปก็บันทึกเหมือนกันบันทึกว่าถูกกระทำย่ำยีไม่เป็นธรรมตีอกชกตัวปาดน้ำตาพรรณนาถึงความยิ่งใหญ่เวลาตัวเองทำเขาแล้วไม่คิดนะครับเวลาโดนทำบ้างนี่โวยวายจริงๆแล้วในภูมิภาคของเราก็มีหลายอาณาจักรนะครับไม่มีขอบเขตอะไรชัดเจนไม่รู้ด้วยซ้ำเข้าตีถึงไหนเพราะว่าในสมัยก่อนนี้เน้นตีเมืองกวาดต้อนผู้คนนะครับ จนพวกล่าอาณานิคมตะวันตกนี้เข้ามานะครับแล้วมาแบ่งเส้นเขตแดนให้ชัดเจนขึ้นโดยเอาสถานการณ์ล่าสุดในตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวกำหนดนะครับแล้วมันก็เป็นพื้นฐานของเส้นแบ่งประเทศในปัจจุบันเมื่อแบ่งเป็นประเทศแล้วนะครับการพัฒนาประเทศพัฒนาเศรษฐกิจก็เป็นไปตามกลไกการเมืองรวมถึงการศึกษาและก็คุณภาพของประชากรในประเทศนั้นๆด้วยนะครับแน่นอนว่ามีไม่เท่ากันอินเดียนี่เป็นประเทศใหญ่นะครับถ้าเรามองหน้าตาของคนอินเดียเหมือนๆกันไปหมดแต่ว่ามีความหลากหลายนี่เยอะมากด้วยความที่อินเดียนี่ถือวรรณะมาแต่โบราณพอเป็นประเทศสมัยใหม่แนวทางปฏิบัติก็ยังคงอยู่นะครับแน่นอนว่าความเหลื่อมล้ำนี่มีสูงมาก อินเดียเป็นประเทศที่มีมูลค่าเศรษฐกิจนี่สูงมากรายได้สูงนะครับเวลาซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มูลค่ามหาศาลบางคนคิดเสมอว่าทำไมไม่เอาเงินไปพัฒนาประเทศทำไมไม่เอาเงินไปช่วยคนจนที่มีมากมายหลายคนคิดว่าอินเดียเอาเงินมาจากไหนภาพส่วนมากที่เราเห็นจากสื่อเกี่ยวกับอินเดียก็มักจะเป็นชนบทกับชาวบ้านซะเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่ามันเป็นวิถีดั้งเดิมที่เป็นเอกลักษณ์ ด้วยความที่มีเอกลักษณ์นะครับสื่อก็มักจะไปถ่ายภาพแบบนั้นเนี่ยมาเผยแพร่อยู่บ่อยๆจนเรานึกว่าทั้งประเทศอินเดียเป็นแบบนั้นนะครับที่จริงแล้วเนี่ยเขตเจริญของอินเดียนี่มีมากมายยิ่งเป็นเขตของคนรวยหรือว่าวรรณะสูงก็ไม่ธรรมดานะครับแล้วก็เป็นกลุ่มคนที่ควบคุมเศรษฐกิจของอินเดียที่มีมูลค่ามหาศาลชาวบ้านก็อยู่แบบบ้านๆไปมหาเศรษฐีในอินเดียมีมากกว่าสองร้อยล้านกว่าคนนะครับแน่นอนว่าถ้าเทียบกับประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านกว่าคนแล้วเนี่ยมันก็เป็นแค่คนส่วนน้อยเท่านั้นแต่ว่าเป็นคนที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างงบประมาณมหาศาลให้กับอินเดียแล้วมันก็เพียงพอที่จะทำให้อินเดียเป็นมหาอำนาจได้นะครับอินเดียเนี่ยเหมือนมีโลกสองใบเป็นอินเดียที่มั่งคั่งก้าวหน้าทางเทคโนโลยีและอีกใบก็คือวิถีดั้งเดิมชาวบ้านนะครับร้องเล่นเต้นรำหลบตามต้นไม้เล่นไล่จับกันไป แอดมินขอเท้าความนิดหน่อยนะครับในสมัยก่อนเนี่ยอาวุธของอินเดียอิงกับยุโรปแต่ว่าพอสหรัฐอเมริกาต้องการต้านโซเวียตแล้วไปสนับสนุนปากีสถานสหรัฐอเมริกาขาย f-16 ให้กับปากีสถานนะครับจำนวนมากซึ่งปากีเนี่ยเป็นคู่ปรับของอินเดียอินเดียมองว่าปากีเป็นภัยคุกคามนะครับอินเดียเลยหันไปหาโซเวียตซื้ออาวุธจากโซเวียตนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาในตอนนั้นนอกจากสหรัฐอเมริกาหนุนปากีสถานแล้วนะครับสหรัฐอเมริกาก็ยังเป็นมิตรกับจีนด้วยอินเดียนี่ระแวงหนักจนไปหาอาวุธร้ายแรงมาจนได้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเองหลังจากนั้นปากีสถานอยู่ไม่ได้ก็ไปหาอาวุธร้ายแรงมาเหมือนกันนะครับทำให้ปากีสถานผิดใจกับสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาตัดความช่วยเหลือ f-16 ของปากีสถานไม่ได้รับการอัปเกรดแล้วก็ไม่ขายขีปนาวุธให้นะครับสิ่งที่อินเดียผวาที่สุดก็คือ f-16 เพราะว่าเจอกันทีไรเนี่ยเครื่องบินของอินเดียเสียเปรียบทุกทีนะครับอินเดียนี่คลุ้มคลั่งอัปเกรดมิกยี่สิบเอ็ดหมดเงินไปหลายรูปีแต่ก็ไม่ได้เหนือกว่า f-16 อินเดียนี่ทุ่มกับมิกยี่สิบเก้าด้วยความหวังแต่ก็เหมือนเดิมยังไม่ได้เปรียบนะครับ ต่อมาอินเดียรู้สัญญาณว่า f-16 ของปากีสถานจะไม่ได้รับการอัปเกรดและสหรัฐอเมริกาจะไม่ขาย f-16 ให้กับปากีสถานแล้วนะครับ f-16 ของปากีที่เหลือรอแค่ปลดประจำการเท่านั้นนั่นเป็นเหตุให้อินเดียนี่ตัดสินใจทุ่มซื้อซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ เครื่องบินโจมตีภาคพื้นอย่างบ้าคลั่งสองร้อยกว่าลำนะครับกะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็จะใช้ซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ นี่แหละครับบินไปปูพรมให้ราบคาบเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามเหลือเครื่องบินไม่มากแล้วนะครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้พลิกผันปากีสถานได้ JF สิบเจ็ด จำนวนมากและมันไม่ต่างจาก f-16 เท่าไหร่นะครับมีหนำซ้ำเนี่ยจีนก็เข้ามาเป็นคู่ขัดแย้งของอินเดียเพิ่มภาระให้อีก กรณีของปากีกับอินเดียเป็นกรณีศึกษาได้นะครับว่าทำไมปากีเนี่ยจึงเลือกเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวทั้งที่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามมีเครื่องบินเครื่องยนต์คู่ซึ่งเรื่องนี้บอกให้รู้ว่ามันสู้กันได้หมดทุกรุ่นและเครื่องยนต์คู่ไม่ได้เปรียบเสมอไปนะครับจากการที่ปากีเคยใช้ f-16 มาก่อนยุทธวิธีการรบฝึกมาจากสหรัฐอเมริกาซึ่ง f-16 ฝึกการสู้กับเครื่องบินโซเวียตมาอย่างเชี่ยวชาญนะครับไม่ว่าจะเป็นมิกยี่สิบเอ็ด มิกยี่สิบเก้าจนถึงตระกูลแฟรงเกอร์ทั้งหลายปากีนี่มั่นใจแล้วก็เชี่ยวชาญมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยปากีไปซื้อเครื่องยนต์คู่ก็ได้แต่ว่าปากีมั่นใจกับเครื่องยนต์เดี่ยวแล้วก็กำหนดคุณสมบัติเครื่องบินใหม่อย่าง JF สิบเจ็ด ให้เทียบเท่าหรือว่าดีกว่า f-16 นะครับ มันจึงเป็นหน้าที่ของอินเดียที่ต้องแก้ลำนะครับหลังจากที่ประเมินพลาดไปกับซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ แม้ว่าจะพยายามอัปเกรดแล้วก็ตามแต่มันก็ไม่ได้ทำให้ซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ เนี่ยคล่องแคล่วจนไปรบกลางอากาศกับ JF สิบเจ็ด ได้นะครับอินเดียนี่คลุ้มคลั่งอีกรอบเปิดโครงการจัดหาเครื่องบินขนาดเบาพร้อมกับการพัฒนาเครื่องบินขนาดเบาของตัวเองไปด้วยนะครับ หลายคนสงสัยว่าซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ เนี่ยมันสู้ JF สิบเจ็ด ไม่ได้จริงๆเหรอยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับ การประเมินนี่สำคัญมากก็เหมือนทีมฟุตบอลเลยนะครับ ทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปแข่งกับทีมบาร์เซโลนา มี สิบเอ็ด คนเท่ากัน เราประเมินได้ไหมว่าใครจะชนะทั้งที่ยังไม่เริ่มแข่งเลยครับ กองทัพอากาศก็เหมือนกัน ศักยภาพก็ประเมินโดยรวมบวกกับยุทธวิธี ซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ นี่มันตัวใหญ่ขาดความคล่องนะครับ เพราะฉะนั้นอินเดียต้องการเครื่องบินที่มีความคล่องเป็นด่านหน้า ก่อนที่จะส่งซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ นี่ไปบดขยี้ที่ผ่านมานะครับอินเดียใช้มิก ยี่สิบเอ็ด ที่มีความเร็วเป็นด่านหน้า แต่ก็ไปไม่รอดเพราะว่ามันเก่าแล้วนะครับ ยุทธวิธีของปากีถ้าตั้งรับจะใช้ความเร็วความคล่องดักเก็บตามหุบเขานะครับ ถ้าเป็นฝ่ายรุกก็จะใช้เครื่องบินเตือนภัยที่มีเรดาร์ขนาดใหญ่เชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น เอาเครื่องบินที่นั่งเดียวนี่คุ้มกัน แล้วก็ใช้เครื่องบินเตือนภัยล็อกเป้ายิงขีปนาวุธมันได้ผลมากนะครับ อันนี้เป็นเหตุให้อินเดียคลุ้มคลั่งรอบที่สามไปซื้อดาโซราฟาวมา ก็เพื่อหวังใช้ความเร็วความคล่องเป็นด่านหน้าในการรับมือนะครับ อินเดียก็วางแบบนั้นแล้วก็ต้องปรับยุทธวิธี แต่ว่า JF สิบเจ็ด พัฒนาบล็อกที่สามออกมา มันใกล้เคียงหรือว่าเหนือกว่าดาโซราฟาวด้วยความสามารถและก็ด้วยราคาของ JF สิบเจ็ด ที่ไม่แพงมากนักนะครับ ทำให้ปากีนี่ซื้อได้จำนวนมาก และถึงแม้ว่าอินเดียจะมีเงินแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่ว่าราฟาวก็ทำให้อินเดียขนหน้าแข้งร่วงเหมือนกัน เป็นเหตุให้อินเดียคลุ้มคลั่งรอบที่สี่ เมื่อรัสเซียนี่เปิดตัว Checkmate มีหรือที่อินเดียจะไม่สนใจนะครับ มีข่าวมาว่าอินเดียจะเจรจากับรัสเซียปลายปีนี้เรื่อง Checkmate เพราะว่า Checkmate คือสิ่งที่อินเดียนี้ต้องการเพื่อความเหนือกว่านะครับ อินเดียออกจากโครงการซู ห้าสิบเจ็ด เพราะถึงแม้ว่าซู ห้าสิบเจ็ด จะเป็น stealth แต่ว่ามันเป็นเครื่องบินขนาดใหญ่นะครับ เอาจริงแล้วนะครับซู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมันไม่ตรงตามความต้องการของอินเดียเท่าไหร่ อินเดียได้มีโครงการผลิตเอง แต่ก็ไม่ไปถึงไหนสำหรับเครื่องบิน stealth นะครับ แต่จ้าถึงแม้ว่าจะเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก แต่ก็ไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้น และต้นทุนการผลิตนี่แพงด้วย รอซื้อรัสเซีย รัสเซียก็ไม่ทำเครื่องยนต์เดี่ยวสักทีนะครับ หลายคนคิดถึงซู สามสิบห้า ทำไมอินเดียไม่ซื้อซู สามสิบห้า ล่ะครับ แม้ว่าซู สามสิบห้า จะมีความสามารถแต่ว่ามันใหญ่ การบินขึ้นสกัดแบบด่วนก็ไม่ได้คล่องขนาดนั้นนะครับเมื่อเทียบกับเครื่องบินขนาดเล็ก และซู สามสิบห้า ไม่ได้เป็น stealth ซื้อมาก็ไม่ต่างจากซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ นี่มากนัก พอรัสเซียเปิดต้นแบบ Checkmate อินเดียนี่ปรบมือป้าป้าบแล้วครับ นี่คือสิ่งที่ต้องการ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อินเดียเนี่ยต้องการจริงๆ แล้วก็แสวงหามาโดยตลอดนะครับ เครื่องบินอินเดียเกือบทั้งหมดเนี่ยเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น แทบไม่มีเครื่องบินขับไล่ มิก ยี่สิบเอ็ด แก่แล้วละครับ มิก ยี่สิบเก้า ก็ไม่เต็มประสิทธิภาพ ราฟาวเพิ่งได้มา แต่ว่าราฟาวก็มีข้อจำกัดเยอะ ซึ่ง Checkmate มีกำหนดผลิตออกมาชุดแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็อีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ แล้วก็มีแผนผลิต สามร้อย กว่าลำ อินเดียก็รีบเจรจาแล้วครับ ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างอินเดียกับรัสเซียนี่ดีอยู่แล้ว มันก็ไม่ยากที่อินเดียจะเข้าถึง Checkmate เป็นรายแรกๆได้นะครับ ราคาของ Checkmate อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ก็ประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ซึ่งมันก็ถูกมากถูกเกินไป ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เอาค่าถ่ายทอดเทคโนโลยีนี้ไปรวมด้วยถ่ายไม่ถ่ายไม่รู้แต่ว่าเอาไปรวมไว้ก่อนนะครับค่าโรงจอดด้วยค่าอาวุธด้วยจริงๆแล้วเนี่ยอาวุธนี้ซื้อแยกนะครับแต่เอาไปรวมไว้ก่อนค่าอบรมนักบินค่าเซ็นเอกสารค่าสารพัดก็ยังถูกอยู่ดีนั่นแหละครับเมื่อเทียบกับราฟาลที่ตกลำละประมาณ เจ็ดพัน กว่าล้านต่อให้ Checkmate แพงกว่านี้อินเดียก็ซื้อนะครับเพราะว่า Checkmate เนี่ยมันคือนางในฝันจริงๆเอาจริงเรื่องนี้อินเดียนี่คลุ้มคลั่งตั้งแต่ยังไม่เปิดผ้าคลุม Checkmate แล้วล่ะครับ